ค่ะและนั่นก็คือเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพในช่วงของ Healthy Guide นะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะในช่วงนี้ค่ะ Interview with Expert นะคะเราจะมาพูดคุยกันหลายคนเนี่ยน่าจะเป็นอาการนี้นะคะก็คืออาการปวดหลังนั่นเองแต่ว่าเรามีวิธีการรักษาโดยไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยมาบอกคุณผู้ชมกันด้วยจะเป็นอย่างไรค่ะรายการ สามสิบเจ็ด องศานะคะขอต้อนรับนายแพทย์สรยุทธชำนาญเวชท่านเป็นศัลยแพทย์ระบบประสาทจะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ อย่างที่คุณลินพูดนะครับอาจารย์บอกไม่ต้องผ่าตัดนี่ทุกคนชอบมาก
ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ก็ถ้ามีข้อบ่งชี้ที่จำเป็นนะครับ
ครับ
เราหลีกเลี่ยงการผ่าตัดได้ก็จะดี
ค่ะ
ครับ
ในฐานะที่ผมเป็นประสาทศัลยแพทย์เป็นหมอผ่าตัดก็จริงแต่ว่าไม่เคยมีใครเดินมาแล้วก็บอกว่าขอผ่าตัด
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นการหลีกเลี่ยงการผ่าตัดได้แน่นอนเป็นการดีต้องมีข้อบ่งชี้
เอาแล้ว แล้วงี้เวลาคนไข้มาปวดหลังมาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์แนะนำยังไงก่อน
ครับ ครับตามหลักการแล้วนะครับอาการปวดหลังเนี่ยก่อนอื่นที่จะพูดเรื่องของการแนะนำขออนุญาตอาจารย์บอกถึงสาเหตุนิดนึง
ครับ ครับ
ค่ะ
เรามักจะแบ่งกลุ่มอาการอาการปวดหลังเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆ
ค่ะ
ครับ
กลุ่มที่หนึ่งก็คือมีอาการปวดหลังร่วมกับการปวดขาด้วย
ค่ะ
ครับ
อันนี้มักจะพบกลุ่มใหญ่ๆคือในผู้สูงอายุนะครับเป็นช่องไขสันหลังแคบ
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับการผ่าตัดนี้ได้ผลดีแน่นอน
ค่ะ
ถ้ามีการแคบเราขยายทางออกดีกลุ่มที่สองคือมีอาการปวดหลังอย่างเดียว
ครับ ครับ
ไม่มีอาการปวดลงร้าวลงขา
ค่ะ
ส่วนใหญ่มักจะเป็นจากกล้ามเนื้อนะครับ
ครับ
อืม
กลุ่มที่สามเป็นอาการปวดขาอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่มีปวดหลังอันนี้มักจะเป็นจากเส้นประสาทอักเสบ
อืม
นะครับการรักษาด้วยยาการรักษาด้วยการทำกายภาพบำบัดมักจะได้ผลดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็สำคัญมากเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีอาการปวดหลังแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับระบบประสาทเลย
ค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นโรคไส้ติ่งอักเสบ
ครับ
อืม
ก็ทำให้มีอาการปวดหลังได้ทั้งๆที่คนไข้ไม่บ่นปวดท้องเลย
อ้าวเหรอ
ครับ
อืม
คะเอ๊ะมันไปเกี่ยวข้องกันยังไง
เพราะฉะนั้นจะตอบคำถามตรงคำแนะนำตรงที่ว่า
ฟังแล้วดูแปลกๆค่ะ
การที่มีอาการปวดหลังต้องพบแพทย์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วถ้าเป็นอาการปวดหลังในสามกลุ่มแรกปวดหลังร่วมกับปวดขาปวดขาอย่างเดียวปวดหลังอย่างเดียว
ค่ะ
กรณีพวกนี้เนี่ยการรักษาครั้งแรกๆคือการใช้ยา
ครับ
ค่ะ
และการรักษาด้วยการทำกายภาพบำบัด
ค่ะ
จะได้ผลดีมาก
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีการตรวจพบว่ามีการอ่อนแรงหรือว่ามีระบบประสาทผิดปกติอาจจะมีข้อบ่งชี้ที่จะต้องทำการถ่ายภาพพิเศษเช่นการทำ เอ็ม อาร์ ไอ การทำ ซี ที อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ต้องแก้ปัญหาที่สาเหตุ
ค่ะ อืม
อ๋อ
หลักๆเนี่ยอย่างเรียกที่บอกว่าเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมคือหลายคนนั่งผิดท่าหรือว่านั่งท่าเดียวเป็นเวลานานๆอย่างนี้เนี่ยคุณหมอน่าจะพบบ่อยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับปัจจุบันนี้ก็คงจะมีคำถามเยอะเพราะว่าอาการปวดหลังเราก็เจอมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ในกลุ่มที่ต้องทำงานในกลุ่มที่ใช้แรงงานนิด
อา ค่ะ ค่ะ
ครับ
นึงแล้วก็หรือแม้แต่ในกลุ่มที่เป็นคนที่นั่งทำงานในออฟฟิศเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่าทางที่เราใช้ศัพท์คำว่า ergonomic เนี่ยอาจจะมีผลกับการทำให้ข้อต่อหรือกระดูกสันหลังเนี่ยรับน้ำหนักผิดปกติหรือแม้แต่
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ตัวกล้ามเนื้อที่
ครับ
อืม
เหยียดตึงผิดปกติ
เมื่อมาหาคุณหมอแล้วเนี่ยแนะนำยังไงก่อนบ้างคะ
อืม
หลักการแรกๆคือเราคงต้องซักประวัติและตรวจร่างกายอันนี้สำคัญ
ค่ะ
ครับ
ที่สุดสำหรับแพทย์เลยนะครับ
ค่ะ
จากการสวัสดิ์ตรวจร่างกายเนี่ยเราจะบอกได้ถึงตำแหน่งของการผิดปกติ
ค่ะ
ทีนี้จากระยะเวลาก็จะบอกถึงลักษณะของความผิดปกติว่าเป็นลักษณะไหน
ค่ะ
แล้วเราก็รักษาที่สาเหตุ
อืม
ครับ
ค่ะขั้นแรกนี่คือถ้าเกิดว่าเป็นโดยพื้นฐานจะไม่เป็นไม่เยอะนี่อาจจะให้ยาทานก่อนใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่แล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้ยากลุ่มหลักๆก็คือยาแก้ปวดเป็นยาเป็นยาทาน
ค่ะ ยาทานก่อน ค่ะ
ครับ
เนี่ยแหละครับ
ค่ะแล้วก็อาจจะออกกำลังกายหรือกายภาพบำบัด
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ร่วมไปด้วยค่ะแล้วถ้าเกิดยังไม่ไหวละรักษาด้วยวิธีการนี้
ครับคุณคุณหมอเขามักจะนัดกลับมาดูอีกทีสองสัปดาห์หรือเดือนหนึ่งและหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีการผิดปกติของระบบประสาทเพิ่มขึ้นด้วยมีการอ่อนแรงหรือมันไม่หายปวด
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่เราคงต้องหาทางทำอะไรที่เป็นหลักฐานเช่นการถ่ายภาพด้วย เอ็ม อาร์ ไอ การถ่ายภาพด้วยซี
ค่ะ
ที อย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ที่ตอนเริ่มต้นเราพูดกันไว้นะครับว่าไอ้การรักษาโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยเพราะว่าเรื่องของผ่าตัดเนี่ยเราคุยกันมาหลายรอบละ
ค่ะหลายคนเนี่ยมาจะกลัวอยู่แล้วล่ะค่ะ
ตั้งแต่เจาะรูเล็กรูใหญ่หรือทำอะไรใส่นู่นใส่นี่กันไปหมดนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันต่างจากอย่างอื่นยังไงบ้าง
ครับก็ต้องเรียนอาจารย์ถึงเรื่องข้อบ่งชี้
ครับ
นะครับ การรักษาด้วยวิธีที่เรากำลังจะคุยกันนี้ก็คือการรักษาด้วยการฉีดยา
ครับ
ค่ะ
เข้าไปบริเวณเยื่อหุ้มของไขสันหลังบริเวณหลังซึ่งจะทำเฉพาะ
ครับ
อืม
บริเวณหลังเท่านั้นส่วนอื่นทำไม่ได้ข้อบ่งชี้ที่เราจะ นำมาใช้ได้ก็คือหนึ่งจากการตรวจร่างกายแล้วกับภาพรังสีที่เราถ่ายออกมาเนี่ยมันไม่ไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับคนไข้ยังมีอาการ
คือยังไงคะอาจารย์ที่บอกว่า
ยกตัวอย่างเช่นคนไข้เนี่ยปวดหลังและร้าวลงขาจากการตรวจร่างกายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น่าจะมีความผิดปกติของบริเวณเส้นประสาทระดับที่สี่
ค่ะ
เอวระดับที่สี่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
แต่พอทำ ตรวจภาพเอ็มอาร์
เอ็มอาร์ ไอหรือเอส
ไอออกมาแล้วปรากฏว่าไม่เห็นไม่เห็นมีการกดทับชัดเจน
แกน ไม่เห็นตรงนั้นเลย อืม ค่ะ
ครับ
หรือการการกดทับแบบมีการตุยตุยของหมอนรองกระดูกนิดหน่อยที่ไม่ถึงกับว่าจะ
ค่ะค่ะ
ยังอธิบายไม่ได้
อธิบายใช่ไม่
อืม
นะฮะครับ
ได้รุนแรงขนาดที่จะต้องผ่าตัด
ค่ะ
อย่างเงี้ยอาจจะเป็นข้อบ่งชี้เพราะคนไข้ยังปวดทรมานอยู่
ค่ะ
กินยาก็แล้วกายภาพบำบัดก็แล้ว
ครับ
ค่ะ
ไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับการฉีดยาเข้าไปบริเวณเยื่อหุ้ม ไขสันหลังเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แบบที่สองก็คือคนไข้ที่เคยผ่าตัดมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็มีรายงานในต่างประเทศเยอะแยะที่คนไข้ที่ไปผ่าตัดแล้วใส่กระดูกใส่ โลหะดามอะไร
ค่ะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วก็ยังมีอาการปวดอยู่
ค่ะ อืม
มีถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับอาจารย์
ค่ะ
พวกนี้ก็จะได้ประโยชน์จากการฉีดยาเข้าไปบริเวณเยื่อหุ้มไขสันหลัง
ค่ะ
นะครับ
คือคือเป็นเป็นตัวเสริมคือผ่านแล้วไม่หายก็อันนี้ก็เป็นอัน
ใช่ใช่ อาจจะผ่าไปจากหลายๆที่แล้ว
ครับ
วนเวียนกันมาดูแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมแล้วฉีดยาแต่ละครั้งนี่เอ่อรักษาอาการเจ็บปวดเหล่านี้ได้นานไหมคะอาจารย์
ฮะ
ก็จะช่วงเวลาจะอยู่ได้ประมาณตั้งแต่สามเดือนไปจนถึงเป็นปี
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
คือฉีดครั้งเดียวเนี่ยอาจจะบรรเทาอาการเป็นได้เป็นปีเลย
ฉีดครั้งเดียวเนี่ยครับ ถูกต้องครับ
ครับ
อืม
อาจารย์มีข้อสองแล้วมีข้อสามไหมฮะ
ข้อที่สามก็คือกลุ่มคนไข้ที่สูงอายุ
ครับ
นะครับมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับพวกโรคหัวใจการนอนคว่ำนานอาจจะทำให้ในช่วงการผ่าตัด
ค่ะ
สี่ถึงหก ชั่วโมงจะทำให้คนไข้มีปัญหาเรื่องหัวใจได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
อาจจะต้องหลีกเลี่ยงถูกต้อง
เสี่ยง
ค่ะ
ครับ
ครับ
คือคนกลุ่มนั้นก็
สามข้อเอง
ครับ
คือไม่สามารถจะผ่าตัดได้ก็เลยต้องมาใช้วิธีการนี้แทนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เมื่อเมื่อกี้อาจารย์ว่าเฉพาะกระดูกสันหลังช่วงของเอว สูงขึ้นไปหรือว่าต่ำลงมาใช้ได้ไหมเนี่ย
ครับ เอ่อเนื่องจากว่าเหตุผลจากทางกายวิภาค
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ากระดูกสันหลังเนี่ยของเราเนี่ยยาวตั้งแต่หัวจดหลังก็จริงถึงก้นเนี่ยนะครับ แต่ว่าไขสันหลังซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญในการควบคุมคำสั่งจากสมองลงมาเนี่ยมันจะหมดที่บริเวณประมาณกระดูกสันหลังระดับเอวที่หนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการฉีดยาในระดับล่างๆลงมาค่อนข้างปลอดภัย
เดี๋ยว ค่ะ อืมคือวันนี้เรามีโมเดลมาด้วยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น
ฮะ
ครับ
ระดับไหนลงไปนะที่อาจารย์บอกว่ามันสามารถทำการรักษาด้วยวิธีนี้ได้
ครับผม ขออนุญาตให้ให้เห็นตัวอย่างตรงนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่ากระดูกกระดูกสันหลังขออนุญาตครับขอบคุณครับอาจารย์อันนี้เป็นกระดูกสันหลังระดับเอวที่ห้า
ค่ะ
ที่สี่
ครับ สี่
ที่สาม
ค่ะ
ที่สองแล้วก็ที่หนึ่ง
อืม
มีมีแค่ห้าอันเท่านั้นครับ
ครับ
แล้วเส้นประสาทที่วิ่งออกใต้ระดับของกระดูกสันหลังระดับที่หนึ่งเราจะเรียกว่ากระดูกเอ่อเส้นประสาทเอ่อระดับเอวที่หนึ่ง
ค่ะ
ระดับเอวที่สอง
ค่ะ
ระดับเอวที่สามระดับเอวที่สี่และระดับเอวที่ห้าครับ
อืม
คือตรงนี้ฉีดได้
ตรงนี้ฉีดยาได้ครับ
ไม่ค่ะ
ก็คือจากตรงนี้ลงมาเนี่ยได้หมด
ใช่ครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ แล้วที่คุณหมอเคยทำนี่บางบางคนเนี่ยเป็นเนี่ยคืออาการปวดเนี่ยหลายๆจุด
อืม
ถูกต้องครับ
สามารถฉีดยาครั้งเดียวรักษาได้เลยไหมคะ
ถูกต้องครับ ก็มีตั้งแต่เป็นคุณพยาบาลเอง เป็นคนที่ทำงานเป็นสจ๊วตเป็น
ค่ะ
แอร์โฮสเตสเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อาการปวดอาจจะมากกว่าหนึ่งระดับ
อืม
เพราะขึ้นอยู่กับการตรวจร่างกาย
ค่ะ
นะครับจะเป็นตัวบอกได้
ครับ ฮะแล้วเวลาฉีดนี่อาจารย์ทำไงฮะฉีดเข้าไปโดยตรงหรือ
อืม วิธีการยังไงบ้างคะ
ก็ต้อง
ทำไง
อาจารย์
ขออนุญาตเรียนอาจารย์ว่าจริงๆเทคนิคการฉีดยาตรงนี้นะครับ มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว แล้วก็ทำกันเยอะมากในยุโรปนะครับทางฝั่งของเยอรมันทางฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เขาจะหาตำแหน่งของเส้นประสาทเนี่ยนะครับ โดยการเอาคนไข้นอนคว่ำแล้วก็ใช้เอ็กซเรย์
ค่ะ อืม
นะครับ เสร็จแล้วจากเอ็กซเรย์จะมองไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
เราจะต้องฉีดสีเข้าไป การจะฉีดสีไปถึงตำแหน่งที่เราต้องการได้เนี่ยก็คือต้องสอดเข็มเข้าไป
อ๋อ ค่ะ
จะมีเข็มชนิดหนึ่งเล็กๆนะครับ เข้าไปตรงตำแหน่งที่คิดว่าเป็นจากการตรวจร่างกายเราจะรู้
อืม
อ๋ออันอันนี้อาจารย์ว่าเล็กใช่ไหมฮะเนี่ย
แล้วก็สอดเข็มเข้าไป
อันนี้คือเข็ม
อันอันนี้ จริงเล็กจริงๆเล็กกว่านี้นะครับ
อ๋อจริงๆเล็กกว่านี้
อ๋อ
ครับใส่เข้าไปตรงตำแหน่งที่เราสงสัยนะเราก็จะฉีดสีเข้าไป
นะครับ
แล้วเราก็จะเอ็กซเรย์ตาม
อืม
ก็จะเห็นว่าอ๋อเส้นประสาทวางอยู่ตัวในลักษณะนี้ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
เราก็จะฉีดยา
ค่ะ
ซึ่งเป็นส่วนผสมของสเตียรอยด์กับยาชา
ครับ
ค่ะ
เข้าไป เนื่องจากว่าเหตุผลที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังเนี่ยเป็นสามสาเหตุใหญ่ๆ อันที่หนึ่งก็คือจากการกดทับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ อันนี้การผ่าตัดนี้ช่วยได้แน่นอน
ค่ะ อืม
อีกสองในสามเนี่ยเป็นเรื่องของการอักเสบ
ค่ะ
หรือการมีภูมิคุ้มกันตอบตอบสนองออกมา
อืม
หลักๆแล้วคือการอักเสบถึงสองในสาม
ค่ะ ค่ะ
การฉีดยานี่ก็จะลดการอักเสบ เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะสบายขึ้นชัดเจน
ค่ะ อืม
ครับ
ครับ
แล้วที่อาจารย์บอกว่าเอ่อหนึ่งในสามในนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเกิดจากการกดทับการผ่าตัดนี่คือดีที่สุด
ครับ เมื่อเมื่อมีข้อบ่งชี้เหมือนกันหมายความว่าส่วนใหญ่แล้วการผ่าตัดสำหรับที่มีการกดทับเส้นประสาทเนี่ยจะต้องตรวจร่างกายแล้วพบว่ามีการอ่อนแรงหรือมีอาการชาครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดในกรณีที่หลายคนบอกอุ้ยไม่อยากผ่าตัดเลย
จะได้
เพราะฉีดทีนึงก็อยู่ได้เป็นปีแบบนี้ขอฉีดยาไปทุกปีเลยอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ คงจะต้องขึ้นกับคุณหมอในการตรวจร่างกายเป็นหลัก
ค่ะ
ถ้ามีข้อบ่งชี้ชัดเจนว่าการฉีดยาแล้วจะช่วยเนี่ยบางครั้งเนี่ยการผ่าตัด ตามมามันเป็นการช่วยวินิจฉัย
อืม
การผ่าตัดก็จะช่วยให้อาการหายขาดได้เกือบ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะก็คือแล้วแต่กรณีจริงๆ
อืม
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าเกิดว่าการผ่าตัดเนี่ยสามารถช่วยได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณหมอจะเลือกวิธีการผ่าตัดมากกว่า
ผมยืนยันนะครับ
อืมแต่ถ้าเกิด
ต้องแก้ไขที่สาเหตุ
ค่ะแต่ถ้าบางกรณีที่คุณหมอบอกมาว่าคนไข้บางคนอาจจะมีข้อจำกัดไม่สามารถจะผ่าตัดได้
ครับ
ถูกต้อง
ก็อาจจะต้องมาเลือกวิธีแทน
อันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่ง
ครับ เป็น
อืม
นะฮะ
ทางเลือกถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนี่ยังไงนะคะคุณหมอคะ
อ๋อครับ อันนี้ก็จะวันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ เราเรียกว่ามันยังไม่มีชื่อภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผลิตจากประเทศเกาหลีนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอที่เกาหลีเขาเป็นคนผลิต
อ๋อ
เป็นประสาทศัลยแพทย์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเอ่อเราเรามีการเรียนกันมาแต่โบราณแล้วนะครับว่าการฉีดยาเข้าที่ช่องทางท้ายของกระดูกเชิงกรานเนี่ย
ค่ะ
ก้นกบ
ค่ะ
นะครับกระดูกก้นกบเนี่ยนะครับขอบคุณครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
อาจารย์เอ่อเราทำกันมานานแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าการฉีดยามันจะไปได้บริเวณด้านล่างซะส่วนใหญ่
ขึ้นไปไม่ถึง
ไม่ขึ้นไปถึงด้านบน
มันขึ้นไปไม่ได้ครับ
อ่า
ค่ะ
คุณหมอที่ต่างประเทศเขาเลยผลิตอุปกรณ์ชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นสายสวนที่จะสอดผ่านกับเข็มที่เราใส่เข้าไปในตัวคนไข้แล้ว
อ่าสมมติสมมติ
อ๋อ
ขอบพระคุณครับอาจารย์
สมมติอาจารย์อาจารย์เจาะไว้อย่างนี้แล้ว
ก็คือเหมือนให้ใช้เข็มเปิดทางไปก่อนใช่ไหมนำทาง
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ไปก่อน
แล้วเราก็จะใส่อุปกรณ์ชิ้นนี้ตามเข้าไปในเข็ม
ฮะ
อืม
นะครับ ซึ่งสายนี้มันจะวิ่งเข้าไป
ค่ะ
ใต้ใต้กระดูกชิ้นนี้นะครับ
อืม
ไปไปเข้าไปในบริเวณส่วนของเหนือเยื่อหุ้มไขสันหลัง
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วตรงนี้เนี่ยอาจารย์รู้ได้ไงเนี่ยว่าปลายมันจะไปถึงไอ้
ครับ ครับ
นั่นน่ะสิคะ
ไอ้ที่มันเป็นจริง
ครับ ก็ขออนุญาตโชว์ตรงนี้นะครับว่า
ๆครับ
ตรงปลายเนี่ยนะครับ มันจะมันจะมีคล้ายๆมีโลหะเคลือบอยู่ข้างในข้างในท่อนี้มันมีสปริงอยู่
ค่ะ
เป็นโลหะ แล้วเราก็จะสามารถเห็นได้จากเอ็กซเรย์
อ๋อ
อ๋อ
ครับพอเราใส่
คือตรงนี้จะฉายภาพออกมาให้คุณหมอเห็นเลยแต่ละจุดที่เราสอดเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะเห็นได้จากจากเอ็กซเรย์ถูกต้องครับ
มันจะค่อยๆใส่เข้าไปจนถึงจุด
ใช่ครับค่อยๆใส่เข้าไปถึงจุดที่เราคิดว่าใช่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ เราสามารถดูจากเอ็กซเรย์ได้แล้วเราก็จะฉีดสีตามเข้าไป
ค่ะ
เพื่อจะบอกว่านี่เป็นเส้นประสาทที่เราต้องการ
ค่ะ
คือข้อดีของอุปกรณ์ตัวนี้คือมันสามารถควบคุมให้ปลายเนี้ยถ้าสังเกตดีๆนะครับ ปลายนี้จะสามารถ
อ๋อ
ขยับได้อย่างที่เราต้องการใช่ครับ
ควบคุมมันได้ใช่ไหมคะ
ไปในตำแหน่งที่เราเป็นตำแหน่งของเส้นประสาทที่เราต้องการอย่างนี้นะครับ
เออค่ะ
โค้งซ้ายโค้งขวาได้
ใช่ครับ
อาจารย์อันนี้ฉีดสีอันนี้ยังไม่ได้ฉีดยารักษาใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ฉีดยาต้องหาตำแหน่งก่อน
เออค่ะ
พอเราได้ฉีดสีปุ๊บรู้ตำแหน่งที่เราต้องการปุ๊บเราก็จะฉีดยาใส่ท่อนี้เข้าไปเลย
ค่ะ โดยใช้วิธีการนี้เดียวกันเลย
ใช่ครับ โดยฉีดยาตามท่อนี้เข้าไป
อ๋อ
ที่ก็เอ่ออาจารย์เอาตรงนี้พอไปเจาะอยู่ตรงเส้นประสาทตรงนี้แล้ว
ครับอาจารย์
เวลายานี่มันออกมายังไงนะฮะ
ครับ เราก็จะใส่ยาอ่าตรงนี้เป็นลวดข้างในนะครับเราก็จะมีไซริงที่ต่อกับยา
ครับ อ๋อ
ผสมแล้วเราก็จะฉีดผ่านทางนี้เข้าไปเลย
อืม
ทางนี้มันจะมีรูเปิดอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ยาก็จะออกเข้าไปในตำแหน่งที่เราต้องการ
ก็คือเราต้องการตรงไหนเนี่ยเราก็ปล่อยยาออกไปตรงนั้นแล้วถ้าเกิดปวดลงมาข้างล่างอีกก็ดึง
ถูกต้องครับ ก็ขยับสายลงมานิดนึงแล้วก็ฟลุเอ็กซเรย์ดูก็จะเห็น
ดึงออกมาอ๋อแล้วก็ฉีดยาบริเวณนั้น
แสดงว่ายามันไปเคลือบไว้เฉยๆไม่ได้เข้าไปในเส้น
ค่ะ
ไม่ได้เข้าไปครับ
ประสาท
ค่ะ
ผมยืนยัน มันจะไปเคลือบอยู่บริเวณเหนือเยื่อหุ้ม
อ๋อครับ
ค่ะ
ไขสันหลัง
ค่ะ
อืมอืม
อาจารย์คะยานี้มันคือสเตียรอยด์ป่ะคะ
คือเป็นอ่าเป็นสเตียรอยด์ที่อ่อนอ่อนอ่อนมากเลยนะครับปลอดภัยแล้วก็ผสมกับยา
อืม ค่ะ ค่ะ
ยาแก้ปวดยาชา
แล้วการฉีดนานๆหลายๆปีเนี่ยมีผลไหมคะอาจารย์
ครับ เอ่อเท่าที่เราทำการศึกษาและมีงานวิจัยอยู่ตอนนี้สามารถฉีดได้เดือนละครั้ง
อ๋อเดือนละครั้ง
ครับแต่แน่นอนครับการมีสเตียรอยด์เข้าไปในร่างกายก็อาจจะมีผลเสียในกรณีที่คนไข้เป็นเบาหวานหรือคนไข้ที่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมีปัญหา
ค่ะ
เขาเรียกว่า แพ้แพ้ยาอาจจะคันอาจจะมีผื่นอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็นี่ก็เป็นข้อจำกัดอีกกลุ่มหนึ่งนะคะแต่สำหรับ
ครับ
อืม
กรณีทั่วๆไปเนี่ยเดือนละครั้งนี่ร่างกายสามารถที่จะขับออกไปได้ใช่ไหม
เท่าที่มีรายงานในต่างประเทศตอนนี้ยังไม่มีปัญหา
อืมก็ยังดีกว่าเจ็บ
อืมก็ดี อ่าใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมเพราะว่ามีผื่นมีอะไรยังไงมันก็ยังรักษา
ค่ะ
ครับครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
ถือว่าไม่บ่อยเกินไปและที่สำคัญเมื่อฉีดยาแล้วเนี่ยสามารถกลับไปทำงานได้ตามปกติเลยใช่ไหมอาจารย์อืม
ครับ ถูกต้องครับ ไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลฉีดยาเสร็จแล้วก็จะสามารถกลับไปทำงาน
ค่ะ ก็คือไม่ต้องพักฟื้นเลยเดินได้ปกติเลยอันนี้คือ
ได้ครับ
อืม
สำคัญนะอาจารย์ก็เป็นวิธีที่ที่ง่ายแต่ว่าอาจจะมีเฉพาะกลุ่มบุคคลนะคะยังไงก็แล้วแต่คงจะต้องมาปรึกษาคุณหมอ
ใช่ครับ
ต้อง
ก่อน
คนที่ชำนาญด้วยนะครับพร้อมกับเครื่องมือพิเศษ
ใช่ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะถึงแม้ว่าการฉีดยาจะสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดต่างๆได้แต่ว่าการรักษาที่ต้นเหตุของมันเนี่ยก็น่าจะดีที่สุดค่ะอาจารย์
ครับ ครับที่สำคัญนะครับคุณลิน
ค่ะ
อย่าปล่อยให้ปวดนาน
ค่ะใช่
ปวดนานยิ่งรักษายากนะครับมาหาคุณหมอเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ดูวิธีที่รักษาที่ถูกต้องนะครับก็จะทำให้หายปวดได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับผมและคุณลินก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับ ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีทุกวันเสาร์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ